พันทิปทีวีมาแล้วค่ะวันนี้นะคะลิเดียจะพาไปดูนะคะพี่ๆทีมงานส่งของโครงการกันค่ะลิเดียขอยกตัวอย่างเป็นโรงเรียนนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนได้สั่งของกับทางร้านบ่อยมากค่ะรอบนี้นะคะ ทางโรงเรียนได้สั่งออเดอร์มาเป็นพัดลมโคจร 25 ตัวและพัดลมติดผนัง 25 ตัวค่ะก่อนอื่นนะคะลิเดียก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ ที่ไว้วางใจและเลือกใช้บริการร้านพันทิปทีวีมาโดยตลอดมาถึงนะคะพี่ๆก็ไม่รอช้าค่ะช่วยกันขนของลงจากรถทันทีเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ หากคุณลูกค้าสั่งจำนวนเยอะๆแบบนี้นะคะ เรามีพี่ทีมงานนะคะคอย support ลูกค้าค่ะไม่ว่าบริษัทไหนหรือหน่วยข้าราชการไหนนะคะ อยากได้พัดลมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมโคจรหรือพัดลมติดผนังหรือพัดลมอุตสาหกรรมเรามีตั้งแต่ 16 นิ้วสูงสุดถึง 24 นิ้วเลยค่ะที่สำคัญนะคะ ร้านเรามีบริการติดตั้งให้ด้วยนะคะ แต่ทางโรงเรียน fix มาว่าไม่ต้องติดตั้งนะคะ ทางโรงเรียนมีช่างติดตั้งอยู่แล้วค่ะส่วนเรื่องราคานะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ หากคุณลูกค้าสั่งจำนวนเยอะๆนะคะ เรามีราคาพิเศษสามารถทักคุยหลังบ้านกันได้ค่ะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ 1-2 ตัวทางร้านก็มีโปรโมชั่นทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ รับรองค่ะราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเดียวก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้ร้านพันทิปทีวีดูแลนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้คิดถึงพันทิปทีวีค่ะบ๊ายบาย